พอเกิดมาชาตินี้มึงจะทำดีแค่พ่อแม่มึงแค่นั้นใช่ไหม พ่อแม่คนอื่นมึงไม่สนใจที่จะดูแลเขาใช่ไหมทีนี้มึงด่ามากูก็จะด่ากลับเหมือนกันนะมึงเหน็บมากูจะเหน็บกลับเหมือนกันเอาทุกดอก เดี๋ยวจัดให้ทุกดอก นะจัดให้ทุกดอกจะบอกให้ นะเดี๋ยวจะจัดให้ทุกวัน เดี๋ยวจะจัดเธอให้ทุกวันเลยจัดให้เธอทุกวัน ดูหน้ากูไว้เดี๋ยวกูจะจัดให้มึงทุกวัน
ควายเหี้ย
จากหน้าดำๆมึงจะเหลือง
โรคจิตเปล่า
รักษาชีวิตไว้นะ
อืม
พูดทำไมครับ จะพูดเพื่ออะไรครับคนอื่นพูดครับปล่อยเขาพูดไปครับคุณไม่ต้องพูดก็ได้ นะคุณไม่ต้องโพสก็ได้ คุณส้นตีนคุณไม่ต้องโพสก็ได้ อย่าทำทีเป็นคนอวดรู้อย่าทำทีเป็นนกรู้ นะ แม่รู้แม่รู้โลกรู้โลกรู้อ๋อแม่รู้โลกรู้ เราเก่งจังเลยทุกวันเนี้ย
อืม
สุดจัดประหลัดบอกทุกวันนี้ เอาทุกดอก จับทุกดอกมาเถอะ คิดถึงจังเลยนะคิดถึงลุงพลเนี่ยนะใครๆก็คิดถึงลุงพลนะ ถามจริงลุงกล้าเอามันไหมครับ เกี๊ยวจะแข็งถ้าไม่แก้ผ้าให้อ่ะโอ้ยตายแล้ว ไม่รู้อ่ะไปฟังเสียงแมวแล้วกันเวลามันร้องอ่ะ
ร้องไง
แมวตัวผู้ร้องยังไงครับ ตัวผู้ร้องไงครับโอ้ แมวตัวผู้ร้องอ้าว แมวตัวเมียร้องไม่เอา
อีควายจังเลยเหี้ยเหี้ยนะ
คุณมโนมบอกเอา